รู้หรือไม่ อนิเมะเรื่องนี้มีฉายนอกประเทศญี่ปุ่นแค่ สอง ประเทศบนโลกเท่านั้น ในตอนที่เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรก และไทยเป็นประเทศที่ สี่ ของโลก นอกจากญี่ปุ่นที่ได้รับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งชื่อของอนิเมะนี้นั่นก็คือ Girl Band Cry
高望みしすぎなんて腐ったような言葉。
อนิเมะเรื่องนี้ถูกสร้างโดยสตูดิโอโทอิแอนิเมชันเป็น original อนิเมะ ทรี ดี คุณภาพงามจากค่ายโทอิที่ออกฉายในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนแรกเริ่มนั้นอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยควรจะฉายเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่อยู่ในซีซั่นเดียวกันอย่างฮิบิเกะซีซั่นสาม มุโชคุเทนเซซีซั่นสอง และแมงกระพรุนที่เราควรจะหาดูได้ตามสตรีมมิ่งทั่วไป แต่อนิเมะเรื่องนี้กลับออกฉายตอนแรกเพียงแค่ สอง ประเทศบนโลกเท่านั้น นั่นก็คือฝรั่งเศสผ่านทางแอป เอ ดี เอ็น และ Aniplus ของเกาหลีใต้ จากสาเหตุนี้ เลยทำให้ Girls Band Cry กลายเป็นอนิเมะนอกกระแสไปโดยปริยาย ก่อนที่อนิเมะเรื่องนี้จะเริ่มมีกระแสขึ้นมาจากเนื้อเรื่องที่สนุกขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ทางสตูดิโอตัดสินใจเอาเรื่องนี้ลง YouTube แต่ก็ยังโดนล็อกโซนไม่เปิดให้ดูทุกประเทศอยู่ดี ก่อนภายหลังที่อินโดนีเซียจะได้ลิขสิทธิ์ไปเป็นประเทศที่ สาม และไทยเราก็เป็นประเทศที่ สี่ ที่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ทางช่องการ์ตูนคลับครับ ถ้าพูดว่าอนิเมะเรื่องนี้ดังได้ด้วยลำแข้งของตัวเองล้วนๆ ก็คงจะไม่เกินจริงสักเท่าไหร่นัก เรียกได้ว่าสู้ชีวิตทั้งในจอและนอกจอกันเลยทีเดียวสำหรับ Girls Band Cry